สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงกะทิหมูใส่มะเขือกันครับ เดี๋ยวเรามารวนหมูกันก่อนเลยนะ วันนี้ผมใช้เนื้อหมูกับหมูสามชั้นนะครับ อันนี้คือเนื้อหมู อันนี้คือหมูสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ และตามด้วยน้ำเล็กน้อยนะ เราไม่ได้ต้มหมูนะครับ นี่เราจะรวนหมู เรามาเริ่มรวนหมูกันเลยนะครับ อันนี้เราติดไฟแล้วนะ รอให้หมูสุกสักพักหนึ่งนะครับ หมูเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะ ปล่อยให้น้ำงวดอีกสักพักนะครับ หลังจากที่น้ำงวดดีแล้วนะครับ เราตักหมูที่รวนเอาไว้พักใส่จานไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาแกงกันแล้วนะครับ เราใส่หัวกะทิลงไปและตามด้วยเครื่องแกงนะครับ ใส่ไปเลย 3 ช้อน รสชาติจะได้จัดจ้านนะครับ เครื่องแกงนี้เราตำเองเลยนะ เราเคี่ยวหัวกะทิกับเครื่องแกงให้แตกมันนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปนะครับ ถ้าเครื่องแกงแห้งไปเราเติมหัวกะทิเพิ่มเติมได้นะ เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาหมูที่เราพักเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องแกงให้เข้ากันนะครับ เมื่อหมูกับเครื่องแกงเข้ากันได้ที่แล้ว เราก็เติมหางกะทิลงไป เหมือนแกงขึ้นมาทันทีเลยครับ เมื่อกี้ยังกับผัดหมูเลย คนให้เข้ากันนะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อนะครับ เมื่อแกงเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือตามลงไปนะครับ โดยเรามีเคล็ดลับไม่ให้มะเขือดำนะครับ ก็คือเราหั่นมะเขือแช่ในน้ำเกลือเอาไว้ และใส่มะเขือตอนน้ำเดือดๆนะครับ แค่นี้มะเขือของเราก็จะไม่ดำแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หลังจากนั้นเราก็รอจนมะเขือสุกนะ ลองดูสิมะเขือสุกหรือยังเอ่ย ค่อยๆคนดูนะ อีกสักเดือดหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนนะครับ ว่ารสชาติโอเคหรือยัง จากที่ลองชิมเมื่อตะกี้นะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาเข้าไปอีกนิดนึงดีกว่านะครับ พอมะเขือสุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพราลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็รอให้กะเพราสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงกะทิหมูใส่มะเขือไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม